ขอคารวะครูบาอาจารย์ เพื่อนพ้องน้องพี่มิตรสหายทุกคน เนื่องในวันครูแห่งชาติ ก็อยากจะให้บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลาย ได้กตัญญูรู้คุณครูบาอาจารย์ ระลึกถึงคุณงามความดี ที่ได้เคยถ่ายทอดความรู้ให้กับพวกเราในอดีตที่ผ่านมา อย่างน้อยผมก็เชื่อว่าทุกคนเคยอยู่ในจุดที่มืดมน สับสน แยกไม่ออกว่าอะไรผิด อะไรถูก อะไรควรไม่ควร ถ้าเราไม่มีครูบาอาจารย์ ที่คอยสอนหรือให้คำปรึกษาแนะนำเราอาจจะไม่ได้มีชีวิตที่ดี มีความเป็นอยู่ที่ดีในวันนี้ ส่วนบรรดา คนที่เป็นครูบาอาจารย์ก็อยากจะให้กำลังใจทุกคน จงตั้งใจทำหน้าที่ ของครูบาอาจารย์ที่ดีต่อไป ยิ่งในยุคของโลกที่มันวุ่นวายสับสนจนยากที่จะเลือกทางเดินที่ดีได้ บรรดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายยังคงเป็นความหวัง ที่จะให้คำปรึกษาแนะนำที่ดีต่อไป และท้ายนี้ เนื่องในวันครูแห่งชาติ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ชีวิตความเป็นอยู่ของบรรดาครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ประสบแต่ความสุขสมหวัง อย่าได้มีโรคภัยมาเบียดเบียน และมีสุขภาพ แข็งแรงตลอดไป ข้าน้อยขอคารวะ